ได้มีสารคดีโปรโมทเทศกาลน้ำที่จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชา ว่ากันว่ามีการแสดงรำพื้นเมืองของเขมรซึ่งเป็นการแสดงของเทพเจ้าผู้ดูแลผืนน้ำและสายน้ำซึ่งเป็นวัฒนธรรมเขมรดั้งเดิม โดยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเห็นว่ามีการร่ายรำของพระแม่ธรณีบีบมวยผม แล้วก็มีนางรำล้อมรอบ โดยแต่งชุดไทย ใส่สบาย แล้วก็มีท่าร่ายรำเหมือนกับรำไทย ที่สำคัญ ว่ากันว่าทำนองเพลงก็เหมือนก๊อปปี้มาจากไทยด้วย ซึ่งมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะเช่นบอกว่าหากวิเคราะห์แล้ว เขามีความพยายามเยอะดีค่ะ ที่อยากจะเป็นคนไทย แต่ยังไงลายผ้าถุงก็ดูออกว่าเป็นลายสกรีน เพราะถ้าเป็นผ้าถุงของไทยแล้วก็ยิ่งทอมือก็จะยิ่งแพง ผืนหนึ่ง ชาวเขมรอาจจะต้องใช้เวลาเก็บเงินหลายๆปี กว่าจะซื้อได้หนึ่งผืน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่มีใคร ด้านเกินชนชาตินี้อีกแล้ว เป็นต้นกำเนิดความคลั่งไคล้ของชนชาติไทยที่มาจากเขมรนี่แหละ อยากจะรู้จริงๆว่าตอนนี้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่ไหน ปลูกฝ้ายที่ไหน ทอผ้าเป็นหรือยัง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเขาอาจจะอยากอวดค่ะ ว่าผ้าเนี่ยเขาซื้อมาแพง ผืนละเป็นพัน ก็เลยมาซื้อที่ประเทศไทยนี่แหละ เป็นลูกค้าดีเด่นของจังหวัดสุรินทร์ อย่าไปสอนเขานะคะ เศรษฐกิจของไทยจะได้เจริญรุ่งเรือง แล้วอย่าหาว่าขาดดุลการค้าล่ะซึ่งท่านผู้ชมทราบไหมคะ ว่าตำนานและความเป็นมาเกี่ยวกับพระแม่ธรณีบีบมวยผม ก็มาจากเรื่องผีสางเทวดาที่เป็นเกร็ดเรื่องราวความเชื่อในวัฒนธรรมไทยเมื่อครั้งอดีต ที่เคยนับถือกันมาแต่โบราณว่าพระแม่ธรณีเป็นเทพีแห่งพื้นแผ่นดิน หากจะทำอะไรเกี่ยวกับที่ดิน จะต้องบอกกล่าวก่อนเสมอ อย่างเช่นเวลาเริ่มการก่อสร้าง หรือว่าตอกเสาเข็ม การยกเสาเอกก็จะต้องมีพิธีขอขมาลาโทษกันก่อน นอกจากนั้นพระแม่ธรณียังเกี่ยวข้องโดยตรงกับพุทธประวัติตอนตรัสรู้ คือเมื่อพระโพธิสัตว์ อดีตเจ้าชายสิทธัตถะ ประทับอยู่ณควงไม้ พระศรีมหาโพธิ์ พญาวัสดีมารได้ยกกองทัพมาข่มขู่ อ้างว่าโพธิบัลลังก์นั้นเกิดขึ้นด้วยบุญบารมีของตัวเอง โดยอ้างเอาไพร่พลมารเป็นพยาน พร้อมกับขับไล่พระโพธิสัตว์ให้ลุกหนีไปเสียจากที่แห่งนั้น ซึ่งพระโพธิสัตว์ประทับอยู่เพียงลำพัง จึงทรงเอ่ยอ้างแม่พระธรณีเป็นพยานว่าโพธิบัลลังก์นี้เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของพระองค์ ทันใดนั้นแม่พระธรณีจึงผุดโผล่ขึ้นมาจากพื้นพิภพ แล้วบิดมวยผมที่ซึมซับน้ำที่พระโพธิสัตว์หลั่งทักษิโณทกไว้ เมื่อกระทำการกุศลในอสงไขยชาติ ไหลท่วมท้นออกมาเป็นมหาสมุทร กองทัพพระยามารจึงแตกพ่ายไป และพระโพธิสัตว์ก็ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าณการบัดนั้น ซึ่งฉากมารผจญนี้นิยมนำมาเขียนเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังอุโบสถ โดยมีภาพพระพุทธองค์ประทับใต้ต้นโพ ด้านล่างเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม ซ้ายขวาเป็นกองทัพพญามารที่เข้ามาคุกคามและพ่ายแพ้กลับไป และความเชื่อที่คล้ายกันก็คือพญานาคหรืองูใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นับถือว่าเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินแผ่นน้ำเช่นกัน ดังมีตำนานของโบราณเล่าถึงต้นวงกษัตริย์เมืองพระนครหลวงว่าแต่เดิมผืนแผ่นดินแผ่นน้ำทั้งหมดเป็นของนาคอยู่มาวันหนึ่งมีพราหมณ์จากอินเดียแล่นเรือเข้ามารบกับพญานาคจนได้รับชัยชนะพญานาคจึงยกธิดาให้แต่งงานด้วยแล้วดูดน้ำออกให้แผ่นดินแห้งเพื่อมอบให้เป็นที่อยู่อาศัยของลูกหลานสืบมาของโบราณจึงนับถือพญานาคเป็นอย่างยิ่งดังที่มีภาพสลักรูปนาคอยู่ตามปราสาทหินต่างๆทั่วไปซึ่งทั้งพญานาคและแม่พระธรณีดูจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่าใดนักแต่ประเด็นที่อาจจะเชื่อมโยงเข้าด้วยกันได้ก็คือต่างเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินเหมือนกันคือพญานาคเป็นเจ้าของแผ่นดินตามคติพื้นเมืองขณะที่แม่พระธรณีเป็นเทพีแห่งแผ่นดินตามคติพุทธศาสนาที่รับมาจากอินเดียโดยในปัจจุบันนี้ทั้งพญานาคและแม่พระธรณีกลายเป็นเทพเจ้าที่ต้องบูชาคู่กันในฐานะเจ้าที่เจ้าทางนอกเหนือไปจากตายายหรือเจ้าที่แบบเดิมและมักจะเห็นตั้งรูปปูนปั้นระบายสีแม่พระธรณีบีบมวยผมเอาไว้คู่กับพญานาคตามหน้าร้านค้าต่างๆโดยประเด็นสำคัญเรื่องของเรื่องอยู่ตรงที่ว่าเขาว่ากันว่าบูชาแล้วทำให้ขายดิบขายดีซึ่งในอินเดียนั้นไม่มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมแต่นิยมเพียงในอุษาคเนย์เท่านั้นโดยแม่พระธรณีหรือเทวีแห่งแผ่นดินเป็นเทวีท้องถิ่นอินเดียที่ถือกำเนิดขึ้นจากคติความเชื่อดั้งเดิมในการนับถือผู้หญิงและธรรมชาติโดยมีนักโบราณคดีของกรมศิลปากรอาจารย์อรุณศักดิ์ได้อธิบายเอาไว้ในหนังสือทิพยประติมาว่าพระนางถูกกล่าวถึงอยู่ในพุทธประวัติตอนมารวิชัยหรือมารผจญตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 8 เป็นต้นมาโดยถูกกล่าวถึงในชื่อเทพธิดาแห่งแผ่นดินโดยคติในการสร้างรูปพระแม่ธรณีบีบมวยผมในปัจจุบันก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อใดแต่จากหลักฐานทางโบราณคดีพบว่าเริ่มปรากฏขึ้นในอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างน้อยตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 17 ถึงพุทธศตวรรษที่ 18 แล้วพร้อมกับการเสริมแต่งพุทธประวัติขึ้นใหม่โดยคตินี้ได้แพร่หลายทั่วไป รวมถึงในชุมชนโบราณของไทยด้วย ดังจะปรากฏในหลักฐานงานศิลปกรรมหลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งถึงแม้ตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพระแม่ธรณีบีบมวยผมจะเป็นที่นิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่อย่างไรก็ตามในการที่กัมพูชาได้มีการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวและเทศกาลโดยมีการร่ายรำพระแม่ธรณีบีบมวยผมคู่กับนางรำที่สวมใส่ชุดไทยนั้นว่ากันว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าชุดไทยเป็นของประเทศไทย ส่วนพระแม่ธรณีบีบมวยผมยอมรับว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมในอุษาคเนย์โดยประเด็นนี้ก็มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าคนไทยจะต้องช่วยกันประกาศให้โลกรับรู้ว่าชุดไทยนั้นเป็นของประเทศไทยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าพวกละแวกคงจะไม่มีอะไรให้ภูมิใจ นอกจากตามอิจฉาแล้วก็พยายามเลียนแบบประเพณีและวัฒนธรรมไทย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคิดง่ายๆ ต่อไปหากไม่มีการรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของประเทศเขา ต่อไปเขาก็คงจะสิ้นชาติเอง เพราะว่าโดนเจ้าหนี้ยึด บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคงจะเป็นไปตามคำสาปแล้วที่มีจารึกเอาไว้ว่าประเทศนี้สุดท้ายแล้วก็จะล่มสลาย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนอะไรคิดเองไม่ได้ รอก๊อปปี้เป็นอย่างเดียว บางก็ว่าจามนั้นเป็นเขมร พวกนี้ไม่มี DNA อยู่แถวนี้ พระเจ้าชัยวรมันไม่ใช่เขมร เป็นกษัตริย์ที่ปกครองขอม บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคงจะกลัวเสียหน้า จริงๆนั้นอยากจะเป็นไทยจนตัวสั่น บางคอมเมนต์บอกว่าชุดไทยนั้นเหมาะกับผู้หญิงไทยเท่านั้น จะต้องมีกิริยามารยาทที่อ่อนหวานอ่อนช้อย และยิ้มแย้มแบบชาวไทย ถึงจะใส่แล้วออกมาสวย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้ประวัติศาสตร์ชาติไทย คนไทยนั้นมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นของจริง มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ ผิดกับประวัติศาสตร์กัมพูชาที่ส่วนใหญ่หาหลักฐานแทบจะไม่ได้เลย หรือว่ากรณีที่มีหลักฐานก็ไม่ได้ชัดเจน เหมือนกับเป็นนิยายที่แต่งขึ้นเพื่อล้างสมองจากผู้นำบางคนบางคอมเมนต์ก็บอกมีหน้าล่ะ เคยได้ยินคนเขมรมาบ่นให้ฟังว่าพยายามทำเหมือนไทยทุกอย่างแล้ว ทั้งใส่ชุดไทย ทั้งทำอาหารไทย แต่ทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยังไม่เข้ามากัมพูชาเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเนี่ยแหละ ตั้งหน้าตั้งตาจะโกงเอาวัฒนธรรมไทยไปเป็นของตัวเอง ไม่ช้าไม่นานก็คงจะโดนกลืนชาติไปโดยไม่รู้ตัว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าปราสาทหินที่เก่าแก่มาใส่ชุดไทยไปเดิน คงจะไม่เข้ากับบรรยากาศ ควรจะใส่ชุดดั้งเดิมที่มีแกะสลักเอาไว้บนกำแพง จึงจะเข้ากัน แล้วเอาไปดัดแปลงให้สวยงาม แต่กรณีการนำชุดไทยไปใส่ น่าจะเป็นเรื่องที่น่าอับอาย เพราะว่าต่างชาติเขาก็ดูออก เป็นการดูแคลนวัฒนธรรมตัวเอง ดูแล้วน่าละอายจริงๆ